สวัสดีค่ะ มาพบกับช่องสาวหวึ่งเหมือนเดิมนะคะ กับแนวทางฮานอยนะคะ พี่ๆจะสวัสดีทั้ง FC เก่าแล้วก็ FC ใหม่ด้วยนะคะก่อนไปรับชมแนวทางเดี๋ยวเรามาฟังคำเตือนกันนะคะคำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด เด็กต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครอง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะก่อนไปรับชมแนวทางตัวใหม่เดี๋ยวเรามาดูผลสรุปของวันที่ วันที่ 29 กันนะคะ ซึ่งวันที่ 29วันที่ 28 ดูผลกันก่อนเนาะของวันที่ 28 ซึ่งวันที่ 28 แอดให้เด่นที่ 9 กับ 7 ไปนะคะ มาดูผลในรอบแรก รอบแรกนะคะก็คือรอบเฉพาะกิจเนาะออก 873 นะคะ พี่น้องจุ้ย เด่นที่ 7 มาแต่ 73 แอดก็ไม่มีดู อันนี้ก็พลาดไปนะคะ มาเฉพาะตัวดิน ส่วนตารางเรามา 8 มา 7 นะคะ ส่วนล่าง 25 นะคะ 25 มาในตารางนะคะ แล้วก็เป็นตัวที่แอดให้ไปในชุดกันด้วยเนาะ ในรอบพิเศษนะคะ 860 นะคะ มากลับหัวมีใครได้กลับหัวไหมเนาะ วันนี้แอดก็ไม่ได้เขียนให้ด้วยดูมา ไม่คิดว่าจะมาอีกนะคะ 6006 ก็เลยไม่เขียน ก็เขียนแค่ตัวนี้นะคะ ในรอบพิเศษล่างก็มาในตัวกลับนะคะ 37 เหมือนรอบเฉพาะกิจเลย ในรอบปกตินะคะ 698 นะคะ 6 มา 9 มา 8 มา ตารางมา 3 ตัว แอดเน้นไปที่ 98 มาในรอบนี้ยินดีด้วยนะคะ พี่ๆจ๋าสำหรับแนวทางนะคะ ส่วนในรอบปกตินะคะ พี่ๆจ๋า 96 ก็มาในตารางนะคะ สำหรับในรอบ VIP 734 นะคะ 34 แอดหลุดไป ล่าง 47 แอดก็หลุดไปดู เด่นที่ 7 มาแล้วแต่ตัวที่แอดจับคู่พลาดไปนะคะ พี่ๆจ๋ารอบนี้ก็มาแค่ 2 คู่นะคะ ตัวที่แอดจับคู่ให้ยังไงก็ตามต่อแล้วกันเนาะยังโอเคนะมาตัวที่แอดเน้นในรอบปกตินะคะก็ฝากนำไปพิจารณาเปรียบเทียบกันอีกทีหนึ่งแล้วกันนะคะแอดไม่รู้ล่วงหน้าเด้อว่าจะมาตัวไหนไปตามสูตรได้ยังไงนำมาแบ่งปันพี่ๆแบบนั้นนะคะ ชอบค่อยตามไม่ชอบสามารถผ่านได้เลย แนวทางอาจจะหลายตัวหน่อยเพราะว่าแอดรวมทั้งหมด4นอยเนาะในกลุ่มแอดก็จะไปคัดให้อีกทีหนึ่งนะคะ มาถ้าใครสนใจในกลุ่มก็แอดไลน์ได้เลยนะคะ ในกลุ่มของเราจะมีหลากหลายแนวทางนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแนวทางหุ้นนะคะ แนวทางเลขธูปเนาะ หน้าช่องแอดก็จะลงแค่นอยลาวนะคะพี่ๆจ๋าธกส.ออมสินรัฐบาลในกลุ่มได้เลยเนาะแต่ว่ารอบนี้ยังไม่ได้ทำรัฐบาลให้เลยนะพี่ๆจ๋าช่วงนี้แอดก็งานเยอะงานยุ่งนะคะ แบ่งปันเท่าที่ไหวก่อนแล้วกัน มาตามต่อกันของวันที่ 29 กันนะคะ วันที่ 29 แอดมี4 2 6 6 หรือ 9 นะคะ 3 7 5 ตารางตัวเด่นหลายๆสูตรนี้กว่าจะมารวมตัวกันเนาะถ้าใครไม่ชอบตัวที่แอดจับคู่ให้นะคะพี่ๆจ๋า ก็จับในตารางแล้วกันนะคะจับในตาราง อ่ะเด่นที่4กับ2นะคะเด่นที่4กับ2สำหรับ4นะคะแอดมี40 41 42 46นะคะ21 25 26 27นะคะอ่ะมาตามต่อกันที่ชุดกันแล้วกัน ชุดกันแอดกันไปที่35 38นะคะ87 07นะคะอ่ะมาดูกันว่า แนวทางที่แอดให้ไปจะเน้นไปในตัวไหนกันบ้างสำหรับสายเบิ้ลวันนี้แอดมีเบิ้ลอีกคู่2คู่นะคะก็คือ66แล้วก็77นะคะอันนี้ก็สายเบิ้ลนะคะชอบค่อยตามไม่ชอบสามารถผ่านได้เลยเนาะนานๆแอดจะให้เบิ้ลด้วยแบบนี้นะคะ มาดูตัวที่แอดเน้นใน สูตรมัดรวม นะคะตัวที่แอดเน้นไปที่41 42นะคะ25 26ส่วนชุดกันนะคะชุดกันแอดเน้นไปที่35แล้วก็38เนาะใครไม่ชอบ6กลับหัวเป็น9เอาเด้อพี่น้องจ๋า26หรือ29นะคะ มา จดไว้แคปไว้นะคะเพื่อนำไปเป็นแนวทางนำไปพิจารณาเปรียบเทียบกันอีกทีหนึ่งแอดก็ขอขอบคุณพี่ FC ทุกๆท่านนะคะที่ติดตามเนาะติดตามแอดทุกช่องทางเลยขอบคุณมากๆเลยสำหรับมิตรภาพดีๆที่มีให้กันเนาะ พูดคุยทักทายกันได้นะคะจะได้มีกำลังใจคิดคำนวณแนวทางออกมาแบ่งปันพี่ๆนะคะก็ขอให้เฮงๆรวยๆกันยิ่งๆขึ้นไปเลยนะคะเอาไว้เจอกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ